สวัสดีค่ะ ก็หลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้นะคะ เราฝากพี่ชายรีวิวเจ้าตัวหลักไปแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้ก็มาถึงคิวเจ้า Everdell ภาคเสริมกันแล้วนะคะ ภาคนี้ชื่อว่า Everdell Pearlbrook นะคะ หรือว่ามันมีชื่อภาษาไทยว่าสายธารแห่งไข่มุกนั่นเอง อ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน ว้าว ตัวภาคเสริมนะคะ ก็เป็นภาษาไทยเหมือนกันเลย จาก Everdell ภาคแรกที่คอนเซปต์มันจะออกแนวแบบน้ำตาลน้ำตาลเหลืองๆเนอะ อันนี้ก็น่าจะเป็นธีมสีฟ้าสีฟ้าแหละ อืม
เพราะมันอยู่ในน้ำครับ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง อ่ามาดูข้างในกันนะคะ อ่ะ คอนเซปต์ของมันนะคะ ก็คือมันคือสายธารใช่ไหม ก็อ่า นี่ก็จะเป็นเหมือนในน้ำแหละทะเลอะไรอย่างนี้ อ่า แล้วนี่ก็คือตัวบอร์ดนะคะ เอาไว้ต่อกับบอร์ดหลักได้เลย ที่ว่าเป็น เป็นแผ่นดิน เป็นพื้นดินกับต้นไม้อะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแม่น้ำนะคะ ก็มีอันนี้มาให้ อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้เดี๋ยวต้องน่าจะเอามาประกอบกันอีกทีนึงเนาะ คือตอนที่ unbox อยู่เนี่ยเราก็ยังไม่ได้ลองเล่นเลยค่ะว่าวิธีการเล่นของมันคือต้องทำยังไง อ่า มีการ์ดมาให้ นี่ คอนเซปต์ของมันคือสายธารแห่งไข่มุกใช่ไหม มันต้องมีไข่มุกด้วย เออ สวยดี
อ่ะแกะไข่มุกเป็นไงครับงานไข่มุก
มาดูงานไข่มุกกันนะคะ น่ารัก
อืมไข่มุกสำเพ็งเนาะ
อืม อุ้ย น่ารักดี น่ารักดี นี่คือการ์ดใหม่นะคะ นี่ อุ้ย ไม่ใช่ด้านนี้ อืม ก็น่าจะคล้ายๆกับภาคแรกไหมที่มี มีสถานที่คู่กับตัวละครอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจ อ๋อ นี่ไง อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ หรือว่าอันนี้คือเป็นเหมือนไอตัวที่อยู่บนต้นไม้นะ การ์ดพิเศษสักอย่าง
อืม
อืม อ่า แล้วก็มีตัวมีเปอร์ตัวใหม่เข้ามาด้วยนะคะ นี่ น่ารัก จิ้งเหลนปะ
กบ
<laughs> กบเหรอ
<coughs> หน้าปกว่าเป็นกบครับ
น่ารักนะคะ อ่า
จิ้งเหลน
<laughs> แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นไดโนเสาร์ไหม หน้าตามันเหมือนไดโนเสาร์นะ ในน่ารัก อ่า เดี๋ยวเราก็ต้องมาขอมาทำความรู้จักกับเกมดูก่อนนะคะว่า โอเคมันจะเป็นภาคเสริมที่สนุกไหม หรือว่าเล่นแค่ภาคหลักก็พอแล้ว ก็ต้องมาลองเล่นกันนะคะ บ๊ายบาย